เอยโย what's up สวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่1คันนะครับเป็นเจ้าคันนี้เลย Honda CBR 150R นะครับผมตัวนี้เป็นตัว ABS นะปี 2019.22 นะฮะคันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะชุดสีเดิมจากโรงงานเลยสีแดงแจ่มๆแบบนี้เลยนะฮะสวยๆเลยนะฮะเครื่องเดิมจากโรงงานนะครับขับขี่ใช้งานได้ปกติเลยเครื่องแห้งๆไม่เคยแกะเลยนะครับคันนี้ได้เป็นท่อเดิมนะรถสวยๆอย่าให้พลาดเลยนะครับชุดสีสวยๆเงาๆเลยดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับผมใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะฮะไฟหน้า LED นะครับผมสวยๆเลยนะคันนี้เครื่องฝั่งนี้สวยใสสะอาดมากเลยนะเครื่องแห้งๆนะครับผมรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือ2เลยนะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยโซ่สเตอร์สะอาดกริบดอกยางหลังแน่นๆเลยนะฮะร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยครับเดี๋ยวเรามาดูที่เลขไมล์กันเลยดีกว่านะฮะคันนี้นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 24,000 โลนะครับมาฟังเสียงท่อเดิมกันเลยสตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะฮะเสียงนุ่มๆเงียบๆเลยนะประมาณนี้เลยนะครับเจ้าคันนี้นะฮะเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยขายอยู่ที่ 42,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลยคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย